เมื่อวานน่ะกูนั่งทำข้อสอบทั้งวันเลยใช่ปะตั้งแต่สิบโมงถึงบ่ายสองอ่ะกูแบบทำข้อสอบข้อเดียวแค่ข้อเดียวอ่ะแล้วมันมีสามข้อแล้วกูใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการทำข้อสอบคือมันใช้เวลานานอยู่แล้วแหละแต่มันจะเหลือแค่ชั่วโมงกว่าเว้ยถ้ากูแบบไม่นั่งหาเพลงคาราบาวฟังอ่ะ
โอ้ยเหี้ย what the fuck
คือเรื่องมีอยู่ว่าเว้ยชั่วโมงแรกอ่ะกูก็ฟังเพลงแบบฝรั่งไปเรื่อยๆใช่ป่ะอ่ะ Imagine Dragon Maroon ไฟว์เอาฟังไปเรื่อยๆซึบแล้วมันมี playlist ใช่ป่ะ YouTube มันจะ playlist ให้เราใช่ป่ะ
อ่าใช่
สักพักหนึ่งเพลงใน playlist ฝรั่งเนี่ยแม่งเปิดคาราบาวเฉยเลย <laughs> แล้วแบบมันเป็นเอ่อเพลงเพลงที่มันเล่นมานางงามตู้กระจก
<laughs>
<laughs> น้ำตาน้องมาซบแก้มไอ้เหี้ยมาจากไหนนะกูฟังแบบกำลัง Believer เลยอยู่ดีมันน้ำส้มน้ำตาซบแก้มเหี้ยอะไรมึงเนี่ยแต่แบบเออปกติกูไม่ฟังเพลงไทยเว้ยจริงๆหลังๆก็ฟังกันแหละแต่ไอ้เชี่ยพอโดนคาราบาวเข้าไปเว้ย
อ่า
กูกูกู stop กู stop ข้อสอบกูแล้วกูก็ไปเลื่อนอ่ะลบ playlist เก่าลองลองมารี playlist คาราบาวอยู่เฉยเลยเว้ยมันจะเป็นแบบแนะนำ
อ่า
YouTube แนะนำกูกดเข้าไปในเพลงนางงามลูกกระจกอะไอ้เชี่ยเนี่ยแหละทำทำกูเสียเวลาเนี่ยแหละกูฟังเสร็จแบบทั้งม้วนแบบเหมือนจะครบซีรีส์แม่งแล้วกูอีกหน่อยกูจะไปซื้อเสื้อคาราบาวใส่แล้ว
ซื้อคาราบาวกินเลย
ไอ้เชี่ยนั่งฟังแบบเพลินสัตว์แล้วข้อสอบก็ไม่ได้ทำเรานั่งฟังเพลงจับเนื้อร้องมาร้องอะไรแล้วข้อสอบวันนั้นอะปาไปสี่ชั่วโมงคุย ล่าสุดเมื่อวานพี่ชายกูทำตัวเองไงไม่รู้ไปติดบนระเบียงได้ เออ ล็อกระเบียง
เหี้ยเลย
เออออกจากระเบียงไม่ได้เพราะระเบียงถูกล็อกโทรหากูเอ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นมาหาพี่หน่อยกูว่าไอ้ยมีอะไรวะนานๆทีพี่กูจะเรียกโทรหาขึ้นไปปุ๊บอ้าวทำไมพี่กูไม่อยู่ข้างบนวะพี่กูอยู่ไหนวะเนี่ยต้องเสียง เตอ เตอ <laughs> กูแบบ what the fuck แล้วแบบ อยู่ไหนอะนี่นี่ระเบียงเขาแม่งอยู่ตรงระเบียงเว้ยแต่ที่สำคัญคือระเบียงแม่งล็อกล็อกได้ยังไง <laughs> คือสมมติอะอยู่บนระเบียงอะสมมติตากผ้าอยู่นะแล้วอยู่ดีแบบกรแม่งลงมากรึกอย่างเงี้ย <laughs> oh no shit what hell hell หนึ่งก็คือพี่กูอะต้องเข้าไปได้โดยไม่ปลดล็อกเว้ยต้องเข้าไปอยู่ตรงระเบียงได้โดยไม่ปลดล็อกเทพ
อ่า
ซึ่งกูแปลกใจมากคือเขาทำยังไงวะไอ้ที่มันนักมายากลระดับโลกวะเนี่ยผมจะใช้เวลาปลดล็อกสี่สิบห้าวิโดยมีกุญแจมือกับกุญแจเท้าล็อกเป็นเวลาหนึ่งนาทีก่อนที่น้ำจะท่วมเต็มระเบียง <laughs> น้ำท่วมเต็มระเบียง